สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวคุณยิ้มนะคะ วันนี้เรามาเที่ยวสวนค่ะ เป็นสวนเพื่อนน้องนะคะ เรามาเจอกระบุกค่ะ เราจะตัดต้นนี้ละค่ะ เป้าหมายของเรานะคะ อยากกินแกงกระบุกค่ะ แกงต้นเดียวพอค่ะ ใบยังอ่อนอยู่นะคะ สังเกตดูความอ่อนนะคะ ก็คือใบเขายังไม่กลางค่ะ เราก็จะแกงทั้งต้นทั้งใบเลยนะคะ หนึ่งต้นพอค่ะ นี่ เรามีคนตัดให้ด้วยนะคะ คุณครูน้อยค่ะ เดี๋ยวเราไปแกงกันค่ะ ตัดเป็นท่อนๆเพื่อสะดวกในการปอกเปลือกออกค่ะ นี่ค่ะ ลำต้นลายเหมือนงูเลยนะคะ ใบอ่อนเราก็จะเอานะคะ เราจะแกงลงไปด้วยเพราะว่าเราตัดมาต้นเดียวค่ะ จะแกงให้หมดให้อิ่มในหนึ่งคาบหนึ่งเวลา 4 คนค่ะ ก็คือเอาห่อข้าวไปโรงเรียนพรุ่งนี้ค่ะ วิธีการปอกนะคะ อ๋อลืมไปต้องใส่ถุงมือด้วยนะคะ อาจคันได้ แกงวันนี้นะคะ เราจะแกงแบบแค่น้ำเดียวได้แกงเลยค่ะ แค่เราล้างน้ำเฉยๆนะคะ แต่ตอนนี้เดี๋ยวเรามาปอกเปลือกกันค่ะ ปอกเปลือกแล้วก็หั่นเป็นชิ้นพอคำค่ะ ในใจอยากกินแกงนางหวานค่ะ หรือแกงบอนนะคะ ก็เลยมาเจอกระบุก เอากระบุกก่อนค่ะ ตัดเป็นท่อน ตามสะดวกในการรับประทานนะคะ นี่ค่ะ สำหรับเราก็จะหั่นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ อย่าลืมใส่ถุงมือนะคะ เวลาจะแกงนะคะ เวลาตัดมาค่ะ เมื่อกี้ลืมใส่ตอนตัดเป็นท่อนนะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ ยังคิดได้ทันอยู่ ยังไม่คันค่ะ เดี๋ยวเราจะตัดเป็นชิ้นๆ แล้วก็นำไปแช่น้ำเกลือนะคะ เดี๋ยวตัดให้เสร็จ เดี๋ยวเราไปแช่น้ำเกลือกันค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ เราก็จะนำไปแช่น้ำเกลือนะคะ นี่คือส่วนของใบนะคะ ใบอ่อนๆที่สามารถรับประทานได้ค่ะ นี่คือหม้อที่ละลายน้ำเกลือลงไปแล้วนะคะ เราจะแช่ประมาณ 10 นาทีค่ะ ใช้เกลือแกงธรรมดานะคะ เราจะต้มแค่ครั้งเดียว แล้วก็ไม่คันด้วยค่ะ เดี๋ยวหลังจากการแช่ผ่านไป 10 นาทีนะคะ เราก็จะเอาขึ้นมาสะเด็ดน้ำแล้วเตรียมพร้อมในการแกงกระบุกกันค่ะ แกงง่ายๆ อร่อยและไม่คันค่ะ วัตถุดิบอื่นนะคะ นี่ใบย่านางค่ะ เราหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ เพื่อนำไปปั่นค่ะ ปั่นเสร็จแล้วก็จะได้น้ำใบย่านางแบบนี้เลยค่ะ เครื่องปรุงนะคะ เครื่องตำพริกแกงนะคะ ก็จะมีนี่เลยค่ะ พริกกระเทียมหอม ตะไคร้นะคะ วันนี้ไม่มีข่าค่ะ และนี่คือน้ำมะขามเปียกค่ะ ใบแมงลักค่ะ เก็บมาหลังฝนตกนะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราเอากระบุกที่แช่น้ำเกลือเสร็จแล้วมาแกงกันค่ะ ใส่ใบย่านางลงไปค่ะ น้ำใบย่านางที่ปั่นไว้นะคะ เทลงไป ปิดฝาไว้ต้มให้เดือดค่ะ เดือดแล้วเราก็จะใส่พริกแกงที่เราเตรียมไว้ค่ะ ใส่ลงไปเลย เครื่องปรุงรสค่ะ ผงชูรส น้ำปลาร้า แค่นี้เองค่ะ ไม่เปรี้ยวใส่น้ำมะขามเปียกลงไปค่ะ เราอยากมีความเปรี้ยวเล็กน้อยค่ะ ไม่เล็กน้อยนะคะ ชอบความเปรี้ยวค่ะ ปรุงเสร็จเรียบร้อยนะคะ สุดท้ายเลยใส่ใบแมงลักลงไปค่ะ หอมๆ คนให้เข้ากัน ปิดไฟ พร้อมเสิร์ฟค่ะ ง่ายๆนะคะ แกงแค่นี้ไม่ต้องเทน้ำทิ้งค่ะ ต้มปุ๊บปรุงรสได้เลย นี่ค่ะ หอมมาก คนเล่นก็เล่นแบบว่าไม่เกรงใจบอกว่าห้ามใช้เสียงนะคะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ น่าทานมากแล้วอร่อยด้วยนะคะ ชิมเสร็จเรียบร้อยไม่คันค่ะ พรุ่งนี้ก็พร้อมห่อข้าวไปทานมื้อกลางวันค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ แกงกระบุกแบบง่ายๆ น้ำเดียวเสร็จสรรพเรียบร้อยค่ะ ลองทำดูนะคะ อร่อยมาก พร้อมรับประทานยั่วๆนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมจนจบค่ะ ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ครัวคุณยิ้มด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ